ด้วยนะคะ
โอเคครับไปครับ
พร้อมเลย
พร้อมครับ
สวัสดีครับ ผมนายพร้อมเพชรประกอบกิจเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ได้เป็นตัวแทนมาพูดความรู้สึกเกี่ยวกับเป็นศูนย์เปิดโดรนของภาคภาคนี้นะครับ ผมก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เลือกโรงเรียนของเราเป็นศูนย์เปิดโดรนศึกษาอะไรแบบนี้ครับก็ขอบคุณครับ ผมก็คิดว่าถ้าโรงเรียนเราได้เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เราสามารถนำโดรนเหล่านี้ครับมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมโครงงานหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ไปส่งแข่งต่างๆ หรือว่าพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปได้มากขึ้นครับ เห็นว่าเรา โรงเรียนเราครับก็มีการแข่งขันทั้งในระดับประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ เช่นเอ่อเป็นโครงงานต่างภายในประเทศเช่นของวชเอง หรือว่าเป็นของสวทชอะไรเงี้ยครับผม
ก็เคยเคยมีประสบการณ์ก็ตอนที่มาอบรมโดรนเมื่อครั้งที่แล้วครับที่ทางงานเขาได้มาจัดที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์อีกหนึ่งครั้งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลอง หัดบินโดรน แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะจากตรงนั้นมาได้ครับเรื่องของการบินโดรนควบคุมโดรนด้วยมืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นอบรมใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลาหนึ่งวันครับสองวันครับสองวัน
วันเดียว สองวันก็บินได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วเรานำไปใช้ยังไงนะไปแข่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อบรม
ใช่ครับ
ไปแข่งขันอะไรนะ
ก็จะมีงานแข่งขันโดรนพวกเป็นโดรนแปลอักษรหรือว่าโดรนแข่งขันความเร็วอะไรอย่างเงี้ยโดรนปล่อยวัตถุครับ
เพื่อการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยไม่เคยบังคับโดรนมาก่อน
ไม่ไม่เคยเลยครับ
งั้นงั้นลองเชิญชวนคนที่ไม่เคยบังคับโดรนแล้วอยากแบบว่า
น้อง
ใช่ที่อยากอยากบินโดรนให้เป็นแบบเราเนี่ย
อ๋อ ก็ มาเริ่มเรียนกันได้ครับก็ไม่ไม่ยากครับใช้เวลาแค่สองวันก็บินโดรนได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ